สวัสดีครับคุณครูชวลิต ผมชื่อนายนทีเพิ่มเจริญ อยู่ชั้นม.5/8 เลขที่12ครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายงานอินโฟกราฟิกเรื่อง พิธีพราหมณ์ในราชสำนักไทยครับ พราหมณ์ในราชสำนักมีหน้าที่รักษาวัฒนธรรมในการประกอบพระราชพิธีถวายพระมหากษัตริย์ หรือถวายพระบรมวงศานุวงศ์ตามโอกาสต่างๆครับ โดยงานพระราชพิธีจะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันครับ คือ 1. งานประจำปี เช่น วันฉัตรมงคล วันพืชมงคลครับ อย่างเช่นในรูปนี้จะเป็นรูปวันพืชมงคลครับ ซึ่งวันพืชมงคล พราหมณ์จะมีหน้าที่ประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญครับ ส่วนรูปแบบที่สองคือ งานตามวาระครับ เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษกครับ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่พราหมณ์หลวงจะมีบทบาทในทุกขั้นตอน โดยเฉพาะการทรงพระมุรธาภิเษกหรือการรดน้ำที่พระเศียร เพราะตามคติทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีความเชื่อว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญในการยกพระราชสถานะสู่ความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ครับ อย่างเช่นในรูปนี้จะเป็นรูปที่พราหมณ์กำลังยกน้ำให้พระมหากษัตริย์เอาน้ำไปรดที่พระเศียรครับ การมุรธาภิเษก เป็นการรดน้ำเพื่อให้เทวดารดน้ำพระอินทร์ เพื่อให้พระอินทร์เป็นเทวดาผู้ยิ่งใหญ่บนสวรรค์ครับ พิธีกรรมนี้จึงถูกนำมาจำลองในพิภพมนุษย์ คือการเปลี่ยนจากพระอินทร์เป็นพระราชา หรือขุนนางอำมาตย์แทนครับ คำว่า มุรธาภิเษกแปลว่า การรดน้ำที่พระเศียร ครับ น้ำที่รดเรียกว่าน้ำมุรธาภิเษกที่ผ่านการทำพิธีกรรมมาแล้ว ดังนั้นการสรงพระมุรธาภิเษก จึงเป็นการชำระล้างให้สะอาดและศักดิ์สิทธิ์ ในแง่พระราชพิธีบรมราชาภิเษกจึงหมายถึงว่า การยกให้หรือการแต่งตั้งโดยการทำพิธีรดน้ำ ซึ่งตามคติความเชื่อของพราหมณ์ ถือว่าการยกให้ผู้ใดเป็นผู้ใหญ่ทรงสิทธิอำนาจนั้น จะต้องทำด้วยพิธีรดน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศของเมืองไทยเป็นเมืองร้อน การอาบน้ำเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะการอาบน้ำเพื่อชำระร่างกายให้สะอาด ก่อนเข้าพิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งเป็นเรื่องที่เราพบเห็นได้ทั่วไป แต่การมุรธาภิเษก มีความสำคัญอย่างหนึ่งคือการรดน้ำครั้งนี้ คือการเปลี่ยนแปลง ได้รับอำนาจ หรือการเปลี่ยนสถานะผู้มีอำนาจอย่างสมบูรณ์สุดในอาณาจักรครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ